คุณผู้ชมครับขยับมาดูเรื่องของสถานการณ์โควิดหน่อยนะครับต้องกลับมาพูดถึงแล้วก็รายงานกันอีกครั้งหนึ่งเรื่องของสถานการณ์เพราะว่าความกังวลเกิดขึ้นเยอะ บี เอ จุดสี่ บี เอ จุดห้า นี่แหละแล้วก็รวมไปถึงในช่วงนี้เนี่ยหยุดยาวห้าวันก็หลายคนกังวลว่าหลังจากนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นหรือไม่อย่างไรหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าอาจจะพุ่งขึ้นแน่ๆขณะเดียวกันจะพุ่งไปถึงเมื่อไหร่
ครับ
ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะครับน่าจะพีคสุดน่าจะสูงสุดแล้วต่อเนื่องไปจนกระทั่งสิงหาคม ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณครับหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็ระบุถึงการระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่บอกว่านับรอบนี้เป็นระลอกที่หกนะครับ แพร่ระบาดด้วยสายพันธุ์โอมิครอนสายพันธุ์ย่อย บี เอ จุดห้า โดยจะมีจุดสูงสุดของการระบาดเนี่ยช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ครับและจะต่อเนื่องไปจนตลอดทั้งเดือนสิงหาคมครับ แล้วถามว่าจะไปเบาตอนไหนครับคุณหมอคุณหมอบอกว่าจะไปเบาก็นู่นครับช่วงนักเรียนสอบช่วงนักเรียนปิดเทอม
อืม
คือกันยาตุลาอาจจะค่อยๆลงไปช่วงนั้นนะครับสอดคล้องกับข้อมูลของกรมควบคุมโรคครับที่คาดว่าอาจจะพบการระบาดเพิ่มขึ้นหลังวันหยุดยาวโดยเริ่มจากพื้นที่กรุงเทพมหานครก่อนแล้วหลังจากนั้นจะพบมากขึ้นในจังหวัดอื่นๆในกรุงเทพมหานครเองคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ก็เริ่มพบมีผู้เสียชีวิตจากโควิดนะครับอย่างที่คลองสามวาครับมีผู้ป่วยติดเตียงมีโรคประจำตัวหลายโรคนะครับแล้วก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มหกศูนย์แปด อายุ สี่สิบหก ปีครับติดเชื้อโควิดรักษาตัวในโรงพยาบาลเอกชนนะครับวันที่เจ็ดกรกฎาคมจากนั้นผ่านมาวันที่สิบสามกรกฎาคมแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านปรากฏว่ากลับมาอยู่บ้านได้เพียงวันเดียวเท่านั้นครับเสียชีวิตนะครับ
อืม
เช่นเดียวกันกับที่เขตดินแดงครับก็พบมีผู้เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุในห้องพักที่แฟลตดินแดงเป็นหญิงอายุหกสิบปีแพทย์ตรวจหาเชื้อนะครับปรากฏว่า ขึ้นสองขีดครับมีเชื้อโควิดก็ประสานญาตินำศพไปทำพิธีฌาปนกิจทันทีนะครับ
คือตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุนะครับแต่สันนิษฐานว่าเพราะตรวจพบโควิดนะครับก็เลยสันนิษฐานไปก่อนนะฮะ
อืม ครับ อืมขณะที่ทางผู้ว่ากทมครับก็ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็เตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ครับที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ จากข้อมูลผู้ติดเชื้อใหม่ในกทมช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพบว่ามีเกือบเกือบหมื่นรายนะครับส่วนเรื่องเตียงสำหรับรองรับผู้ป่วยสีเหลืองผู้ป่วยสีแดงนะครับขณะนี้เนี่ยมีอยู่ หนึ่งพันสองร้อย เตียงส่วนเตียงผู้ป่วยสีเขียวขยายเป็นห้าร้อยเตียงตอนนี้การครองเตียงเนี่ยยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าท่านบอกว่าเพื่อความไม่ประมาท ประสานไปยังกระทรวงสาธารณสุขนะครับประสานไปยังองค์การเภสัชกรรมตอนนี้สต็อกยาเอาไว้ครับล่วงหน้าสิบวันแล้วยืนยันครับว่าในขณะนี้กทมยังสามารถรับมือได้ครับ